สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล คาวรินผิดหวังผีไม่ลงโทษแบนอันโตนี่ คาวรินอดีตแฟนสาวของอันโตนี่เผยว่าผิดหวังกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ลงโทษแบนแข้งทีมชาติบราซิล ทั้งที่รับรู้เรื่องการทำร้ายร่างกายมายาวนานกว่า สาม เดือนแล้ว แข้งวัย ยี่สิบสาม ปีถูกอดีตแฟนสาวออกมาเผยว่าโดนสตาร์ปีศาจแดงทำร้ายร่างกาย ซึ่งตอนนี้เรื่องราวอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ทางคาวรินบอกกับเดอะซันว่าอันโตนี่จะต้องถูกถอดออกจากเกมฟุตบอลเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังที่เขายังได้รับอนุญาตให้ลงสนามในขณะที่การสอบสวนอยู่ระหว่างการดำเนินการ ฉันรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่งกับกระบวนการทั้งหมดนี้ เขาใช้ชีวิตปกติได้ยังไงฉันก็งง พวกเขาไม่ทำอะไรเลย เขาจะต้องถูกแบน ขณะที่ทางปีศาจแดงออกมาแถลงเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาจะสอบสวนเรื่องนี้อย่างจริงจังหลังได้รับเรื่องแล้ว ส่วนทางอันโตนี่ก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าคาวารินแสดงความผิดหวังต่อยูไนเต็ดที่รอถึง สาม เดือนกว่าจะตอบสนองเรื่องนี้ ทั้งที่มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนแล้วนะครับ ทำไมยูไนเต็ดถึงใช้เวลาถึง สาม เดือนล่ะ ทำไมไม่โอเคเลย ฉันไม่อยากเชื่อว่าสโมสรใหญ่ขนาดนี้ที่มีคนทำงานระดับมืออาชีพกับปกปิดสถานการณ์นี้ ก่อนหน้านี้ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพิ่งตัดสินปล่อยให้เมสันกรีนวูดไปให้กับเกตาเฟ่แบบยืมตัวนะครับ หลังจากมีคดีความทำร้ายร่างกายแฟนสาวและไม่ได้ลงเล่นให้กับทีมตั้งแต่เดือนมกราคมปีที่แล้วนะครับ คาวารินก็อยากให้อันโตนี่โดนแบบเมสันกรีนวูดนะครับ อยากให้หมดอนาคตในกับทีมฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับ เธอก็ยังไม่ได้ดั่งใจนี่ก็รอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสอบสวนก่อนว่าถ้ามีความผิดจริงแอนโทนีก็บินไปตามเมสันกรีนวูดแล้วครับ